อ๋อไม่
เจอกันนานมาก
เฮ้ยออมสวยขึ้นไม่กล้ารู้จักแล้วเนี่ย
เวอร์แล้ว
เปล่งปลั่งมาก
เวอร์แล้ว
มีแฟนแล้วปะคะ
เออยังค่ะแต่ว่าแค่โตเป็นสาวแล้วเออ
โกหกเตี้ยเท่าเดิมไม่เจอออมนานมากหลายคนจะถามว่าหายไปไหนมา
ไม่ได้หายไปไหนค่ะคือเหมือน <laughs> ซุ่มแบบถ่ายละครซุ่มถ่ายละครถ่ายซีรีส์
จุดนัดพบนัดผีเนี่ยเหรอคะ
ใช่หลายเรื่องค่ะหลายเรื่องก็คือเป็นวัน shooting ไงคะเราก็ไม่ค่อยได้แบบออกไปไหนไง
ค่ะแต่แฟนๆคิดถึงนะรู้เป้า
คิดถึงแฟนๆเหมือนกันค่ะ
โดยเฉพาะชาวจีนไต้หวันฮ่องกงอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะวันที่17เดือนหน้า
มี meeting
fan meeting
จัดที่ไหนไงบ้างคะ
จัดที่ร้านอาหารเพลินตรงวิภาวดีค่ะก็คือวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เราก็จะได้แบบเป็นกันเองมากที่สุดจะได้เจอแฟนๆ